วิ่งตามก้นแล้วโอเห็นขนมแล้วแล้วโอเห็นขนมกับแม่ละโอก็จะเห็นเป้าหมายละ โอเห็นเป้าหมายกับแม่แล้ว วันนี้อีแดงกับอีดำมันกระโดดออกมาลัดหน้าเลย
เหรอ
วิ่งลัดเลยวันนี้ เมื่อเช้าไม่เห็นใช่
เช้าไม่เห็น
เมื่อเช้าไม่เห็น
ที่นี่แค่ตอนเย็นเหรอ
เออเมื่อเช้านี้เอาไปให้มันมาอยู่ที่ละอู้นั่งรอขนมแล้วน่ะยายล่ะ โอ้ก็จะกินขนมแล้วเมื่อเช้านี้อีอ้วนมันบ่ยอมกินขนมมันไข่มันเฮ็ดไปตะเบิงคือหยัง
เออ
แม่มันก็เลยใจอ่อน
อีแดงอีดำวิ่งทะลุออกมาจากในป่าเลย
มันออกมาจากในป่าเลย
มันเรียนรู้จำเสียงแล้ว
อืม
มันจำเสียงว่าได้
เมื่อเช้ามันไม่ออกมาสงสัยมันมีหมาตัวหนึ่งมันเดินแถวนั้นมันกลัวหรือเปล่าเออ
มาตัวเมีย เห็นอยู่ก็นึกว่าแม่มัน
เออ บอนะ
ก็เห็นอยู่เมื่อเช้าเมื่อเช้าเห็นอีแดง
มัน มันเป็น หมามีเจ้าของมั้ง
เหรอ
โอ้ยยายมีขนมให้แล้วเหรอนั่งลงลูก ขอด้วยนะ ขอด้วยขอให้มือยายก่อนแว่นน่ะแว่นให้มือยายก่อนเด้อ ใครจะกินก่อนเพื่อนเหรอ โอ้ก็จะกินก่อนเลยโอ้หิวมากเลยโอ้ไม่ได้กินหลายวันเหรอ
อุ้ยแค่เมื่อเช้านี้
แค่เมื่อเช้าเหรอลูก
เมื่อเช้า
เมื่อเช้า
เมื่อเมื่อเช้ายังวันไม่ยอมกินขนมมันอื่นเลยอ่ะ ขอมือลูกโอ้โหเก่งจังเลย
โอ้กินไหมครับ
อ๋อกินไหม
โอ้กินไหมครับ
กินไหม
กินไหมครับ
กินไหมครับ
กินไหมครับบอกยายก่อนสิลูก
กินไหม
ครับ
เออกินครับอ่ะ
เก่งมากเลยครับโอ้ก็จะเข้าโกกเลยล่ะเดี๋ยวคนอื่นแย่งล่ะโอ้ยคนสวยขึ้นนั่งสูงแท้
สวยไม่อยากลงหัวลอยต้น
อันนี้คือเห็ดคือแต่ว่าที่นี่
เดี๋ยวกุ้งพ่อว่าให้แช่ไว้แล้วกุ้งไข่นี่
เอา เอาไม่กินละลูก ต้องเอาให้ทางตั้งเหรอเอาทางตั้งก็ได้ อ่ะ
ให้ทางด้าน
อืม แต่ยายอะว่างว่างแนวมันไม่นอนนะมันเอากินบ่ได้อะตังก็บ่กินเลยล่ะ ตังไม่อยากกินแนวนั่นน่ะเอาโอ้มันก็จะอร่อยเกินไปแล้วนะเอาเข้าไปทำอะไรข้างในล่ะโอ้
แว่นไม่พิจารณาบ่
อุ้ย โอ้เมื่อเช้าแว่นพิจารณาหนักเลย แว่นนะบ่กินขนมมันอื่นน่ะแว่นนะกินขนมแพงอย่างเดียวเลยมันก็เบิดไวโพด เอ้า เกิดอะไรขึ้น
กระเด็นกระดอน
ทำไมกัดแรงขนาดนี้เลยเหรอ พี่แว่นหมดแล้วนะเดี๋ยวพี่แว่นมาแย่งเลยนะนี่ถ้ากัดลงมาเนี่ย หมดแล้วอ่ะ ทำไมหนูกินหมดเร็วจังเลยเหรอ แว่นน่ะเบิดไว้อะแว่นแฉบอะแว่นแว่นหิวมาโดนแล้วอะตั้งมื้อเช้าแล้วอะแว่นน่ะ โอ้โหโอ้โห แสบจนว่าเลียเสาไปเลยเนี่ยว่าธรรมดาย่ายไปแล้วว่าย่ายย่ายไปได้ย่างอะ
แม่นก็อยากอีกอะยายอะคือเก็บไว้แท้
เดี๋ยวหนูขอใหญ่เหรอ
มาขอยาย
มะละกอหวานไหมยาย
หวานอยู่นะ คือเบิดไว้แต่ยายว่ามันกินข้าวเดียวนึงก็เบิดแล้วอะ ยายบ่มีอีกติ
นั่งคิดอยู่
เออนั่งคิดหายว่าว่าสิกินดีบ่ดีเนาะสิกินบ่เนาะ
มาช้าเหรอ
ไหนขอมือดิ จะขอกินอะไรล่ะขออีกดิ กินอะไรอะลูก โอ้ย มันหมดแล้วพอแล้วลูกคนละแท่งก็พอกินเยอะมันไม่มันไม่ดีมันจะอ้วนเกินไปเนี่ยมันมีเหนียงอ่ะ
แม่นะอ้วนน้อยเดียวนึงอะแบบว่าจะเว้ามั่วหลายอะโอ้ยโอ้ยยายยายเบิดแล้วบ่ยาย
ก็นั่ง
อืม อุ้ยอีหนูลูกอีหนู
นั่งจ้าเฝ้ายาย
นั่งเฝ้าแตะตีหาคุณเว้ย
ใคร
อยากกินขนม
มา
ผลสุดท้ายยายเอาคอย
ขอ
คอย ยายเอาขนมเอื้อนให้กินบ่ยอมกินนั่งเบิง พิจารณาอยู่
อย่างง่ายยังไม่ได้
ยายยายก็สิใจอ่อนนะยาย
เอ๊ะยายยังไม่ใช่ยายยังไม่ใช่
พอแล้วค่ะ
โอ้ก็จะอิ่มแล้วล่ะโอ้ไม่กินเยอะเหมือนพี่แว่นแล้วพี่แว่นน่ะกินเยอะเกินละ
ยายบอกว่าปืนเนี่ยยายมาเพิ่มเด้อไอ้ช่วงนี้ว่าอยู่ครับ
มันคือเบิดไว้แต่ยายให้กินอีกแน่บ่ได้ใช่ปะ แม่นน่ะหิวอีกอะแม่นแม่นยังบ่ทันเครื่องท้องอะ
โอ้จะกินอาหารเม็ดดีกว่าแล้วโอ้โอ้ก็อิ่มแล้วล่ะ
แม่นนะทันอิ่มเด้ กินเบิดห่อกินได้
นั่งขาเอง
ถ้านั่งอะไรอย่างนี้นี่
โอ้ยคิดตาหักแท้วะ
เอาหันเอาเอาเอากำลังจะสีนาง
กำลัง
เขาร้องทางหนึ่งแล้วก็วิ่งไปทางหนึ่ง เขาร้องอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่เหรอ
เมื่อคืนมาหาอะไรก็หอน
โอ้ยมันก็ฮ้อนขึ้น อะไรอะลูกเขาเขาร้องอยู่ฝั่งหน้าบ้านนะลูกไม่ได้ร้องหลังบ้านพาเพื่อนไปมั่วแล้วหนูนี่ จริงเหรอเดี๋ยวโอ้ไปดูก่อนละโอ้โอ้โอ้ อุ้ยมันเหม็นอะไรวะเนี่ย เออ พี่โอไม่เอานะครับลูก ไม่เอานะครับ โอ้ยมีเพื่อนเหรอ มีใครมาไม่เห็นมีใครเลยล่ะ ไม่เอาปะ ปะไปกินขนมกันยายก่อนปะ ปะ หือ หือได้ไงอะ ไม่เห็นมีอะไรเลย
แม่นอันนี้ก่อนหรอก
โอ้ก็เห็นคนนั้นแล้วเขาอยู่ตรงนั้นล่ะลูกหือ
ปะไม่ดีปะ หือหือพี่แว่น เขาขึ้นไปข้างบนแล้วนั่น ปะปะ ยายเรียกกินขนมหน่อย ไปกินขนมกับยายดีกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นไปดีกว่า ไปแล้วเด้อ มาแล้วเด้อ
เฮ้ยระวังดิไม่ได้กลัวประทัดนะดิไปแล้ว
ไปแล้ว
เกิดอะไรขึ้นน่ะ มันทำไมเสียงดังล่ะ
อุ้ยดีกับยานนะดีกับมาดีกว่านะ ดีได้ยินเสียงระเบิด
ข้าวเหนียว อุ่นแล้ว มันรู้สึกจะมีกลิ่นเลยเอาออกให้หมา
ดีกับยานนะมันมีเสียงระเบิดดีกับแลนย่องย่องย่องเลย
มาดิเร็วๆมาเร็ว
มานี่เร็ว เดี๋ยวเขาวางระเบิดอ่ะ
ๆมีอะไรเหรอไม่เห็นตกใจเลยไม่ได้ก็เกินไปละอุ้ย แม่ทำร่วงหรือเปล่า
ของแม่แม่ทำร้อน
มั่วแล้วบอกว่าแม่ทำร่วงอยู่หลังบ้านกลับไปอีกแล้วอ่ะเธอ โอ้
โอ้หูไม่ดี
ตลกแหละ แหวนยังได้ยินมาอยู่ข้างหลังอะแหวนก็จะไปข้างหลังดีกว่าอะไรแหวนจะไปชิงกระชองกับลูก เหลือนิดนึงเครื่องเครื่อง
อยู่ไหน
เอ้าบักอ้วนเหรอบักอ้วนมันเห่าอะไรลูกไปวิ่ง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 
โห วิ่งแบบนี้ก็ตามไม่ทันเลยล่ะ
บักอ้วนมันก็เห่าไปมั่วเลย
มีอะไรลูกไม่เห็นมีอะไรเลย โอ้ก็เห็นพ่ออุ้ย
พ่อพี่โอมา พี่โอเจอใครเนี่ย เจอพ่อหนูเหรอลูก พ่อหนูจะไปไหนก็ไม่รู้แล้วน่ะ ไปแล้วพ่อพี่โอไปแล้ว ไม่เห็นพ่อมัน ดิ
เหมือนได้กินขี้วัวเลย
อันต้นยังก็เขาเอิ้นต้นตดหมา
หรือคนเหยียบขี้วัวมาบ้านนะคิว
อุ้มแว่นแน่แว่นนะ
อุ้มยังไงลูก
อุ้มแว่นแน่อุ้มแว่นแน่อุ้ยอุ้มแว่นแน่น้อยนึงนะโอ้ย
มา
ใจดำเว้ยอุ้มแว่นแน่ก็ไม่ได้
มาโอ้มันหนัก อุ้มทำไม
อุ้มแว่นน้อยนึงอ่ะโอ้ย
อย่ามาว่า
น้องแว่นก็อยากให้อุ้ม มันแกล้งมันแกล้ง
จ้ากวาง
ให้แม่อุ้มหน่อยเร็วๆอุ้มอุ้มเร็วๆอุ้ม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 หน่อยค่ะ
เอาใครมา
บ่มีหยังบ่เห็นสิมีหยังกับพากันมานั่งเห่า
โอ้ก็เห็นคนละโอ้ก็เห็นป๊าป๊าล่ะ
ไปแว่นไป
ป๊าป๊าโอ้เดินมาละโอ้ พ่อโอ้มาละลูก
ทำไมหนูไม่เรียกว่าพ่อล่ะลูก ไปไปหาแม่ดีกว่าไปลุกขึ้น
ไป
เอาถ้างั้นไปอาบน้ำปะ ปะไปอาบน้ำกันปะ ลุกขึ้นไปอาบน้ำกัน
อุ้ยยุงนะลูกยุงยุงยุง
ปะไปอาบน้ำดีกว่า ถ้าจะมานอนอย่างนี้เอาจับไปอาบน้ำดีกว่านะ
อุ้ยมันยุงมันจะกัดแล้วนั่น
โอ้
น่ะให้ตาอุ้มเขาจิไปอุ้มคืนซะบ่
ย โอ้ยทำตัวเบาๆหน่อยดิล่ะลูก
เปลี่ยนกันลดน้ำหนักแล้วอะแต่ว่ามันบ่ยอมลงเลยอะ
มายกดัมเบลเว้ย หนักเกิน
ไปแล้ว
อุ้มโอด้วยหน่อยล่ะโอก็อยากให้อุ้มเหมือนกันล่ะโออยากให้อุ้มเหมือนพี่ว่านล่ะโอ โอก็อยากให้อุ้มล่ะโอ้
ถ้าไม่โดนสูงจัง
ไม่เอาลูกไม่เอา
โอ้ยโอ้
เออ
โอ้ไม่เอา
โอ้ไม่เอาลูก
เดี๋ยวเจ็บขา
เดี๋ยวมันจะเจ็บขาขายิ่งชั่นๆอยู่นะ
อย่ามาทำแม่นนะ
ไปไปให้แม่อุ้มเนอะ เออเอาไปจริงเว้ย
เอาไปจริงเว้ย ไปสองเลย
ไปสองเลยคราวนี้ มันบอกว่าให้ไปให้แม่อุ้มมันไปหาแม่มันจริงเว้ยไปออกไปข้างนอกเลย แม่อุ้มไม่ได้หรอกแม่มาเอาของไปเร็วๆไปอย่ามาทะเลาะกันอยู่นี่ แย่งแม่กันแล้วทีนี้
พี่ว่านล่ะก็ไม่ไปอยู่กับแม่ตัวเองแล้วก็มายุ่งกับแม่จ๋าโอ้ทำไมล่ะโอ้ก็จะไม่ให้ยุ่งเลยล่ะโอ้ก็จะมาหาแม่ล่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยรองเท้าป๊าป๊านั่นนั่นเฮ้อเฮ้อนั่นเอารองเท้ามาไปแล้วโอ้ย โอ้ยถั่วถุงเท้านั่นกับท่าน เอามา เอารองเท้าแม่มานั่นแม่ มันจะขาด มันจะขาดเอารองเท้ามาให้ป๊าป๊าบักอ้วน เอาละเอามาให้ป๊าป๊าเร็วๆมันขาดแล้วลูกไม่ พี่โอครับ พี่แว่นครับมันขาดน่ะอุ้ยปล่อยปล่อยก่อนมันไม่เล่นไม่เล่นไม่เล่นไม่แกล้งกันไม่แกล้งกันไม่แกล้งนะ ไปเลย แหม เห็นไหมแม่ มารองเท้าคืนนั่นน่ะ มาแม่ โอ้ก็จะไปเอาอีกข้างหนึ่งอะโอ้ก็รู้ล่ะ มันจะไปเอาอีกข้างหนึ่งหรือเปล่า บักอ้วน มันเลือดนั่น ไม่เห็นยาย มันไม่เห็นยายอย่าเข้าไปลูกไม่เอายายทำความสะอาดแล้ว ไหนนะอีกข้างหนึ่งอะ ไปเลย อีกข้างหนึ่งไปไหนอะ มันคึกคักอะไรนักหนานี่
ไปแล้วให้มันผอมไม่ไหว
ว่าแล้วออกกำลังกาย
ไปซื้อบอก เออ ไปเลี้ยงชุดน้ำไหลไปโอ้
ไป
อะไร สแกม เอาบอดที่ไหนเอามา
ร่วงแล้วนะอะไรร่วงอ่ะ
เกียรติจะจงมาหนึ่งบาทหนึ่งบาทเลย
ไปดิแมวเหมียวมาล่ะ